ปมฟ้าผ่า ดี เอส ไอ สมศักดิ์สุดทนไตรยฤทธิ์ตีมึนไม่ฟันห้าเจ้าหน้าที่ฉาว รับเงินกลุ่มทุนจีนสีเทาเล่นพรรคเล่นพวก เกิดรายการฟ้าผ่าเปรี้ยงที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ที่กำลังทำคดีใหญ่อยู่หลายคดีเล่นเอาคนสงสัยงงเป็นไก่ตาแตกว่าอะไรยังไงงานนี้คนถูกฟ้าผ่าเป็นถึงอธิบดีไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์ซึ่งคนลงนามในคำสั่งก็คือสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมโดยเซ็นแกรกลงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลโดยทันทีเด้งไตรยฤทธิ์จากอธิบดี ดี เอส ไอ ไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ขณะเดียวกันก็โยกพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลจากผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มารักษาราชการแทนในตำแหน่งอธิบดี ดี เอส ไอ หลังจากโยกย้ายบุคคลสำคัญเสร็จสิ้นเรื่องนี้ก็เอฟเฟกต์ไปถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ทันทีซึ่งได้ออกมาโพสต์ไปล่าสุดว่าพอมีเรื่องอะไรลักษณะนี้ก็โยกคนมาพักมาย้ายเอาไว้ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และลักษณะท่าทางการโพสต์ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกใจกับการตัดสินใจของรัฐมนตรีสมศักดิ์สักเท่าไหร่นักสำหรับปมการโยกย้ายฟ้าผ่าครั้งนี้ว่ากันว่ามาจากปัญหาการร้องเรียนเรื่องส่วนตัวและการทำงานที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาของไตรยฤทธิ์ไล่ไปตั้งแต่เรื่องเจ้าหน้าที่เรียกรับเงินกลุ่มทุนจีนสีเทาการจัดซื้อจัดจ้างการสอบแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการภายในกรมที่เล่นพรรคเล่นพวกจนคนภายในกรมแตกแยกเป็นเสี่ยงๆกลายเป็นองค์กรที่แทนที่จะได้ทำงานสางคดีกลับมีแต่เรื่องสอบสวนเม้ามอยกันเองเรียกว่าเรื่องส่วนตัวก็อื้อฉาวเรื่องงานก็ห่วยแตกขณะที่ฟังเส้นสุดท้ายที่ทำให้สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมฟันโชตัดสินใจเด้งไตรยฤทธิ์ลงความเห็นว่าน่าจะเป็นประเด็นที่รัฐมนตรีสั่งการให้ไปดำเนินคดีกรณีเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ที่เกี่ยวข้องกับการเข้าไปตรวจค้นสถานที่ที่แอบอ้างว่าเป็นบ้านพักกงสุลนาอูรูประจำประเทศไทยซึ่งพบคนจีนหนึ่งรายเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาว่ากันว่าปฏิบัติการตรวจค้นครั้งนั้นเจอเงินสดหลายล้านต่อมามีการร้องเรียนขึ้นมาว่าเงินสดดังกล่าวอันตรธานหายไปจำนวนมากแถมยังมีประเด็นเรียกรับผลประโยชน์แลกกับการช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวที่อยู่ในบ้านเพื่อแลกกับการไม่ถูกจับกุมกรมได้สอบสวนพบว่ามีมูลจึงออกหมายจับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ที่เกี่ยวข้องห้านายในเวลาต่อมาจากเหตุการณ์นั้นสมศักดิ์ได้เรียกไตรยฤทธิ์ไปสอบถามข้อเท็จจริงและมอบหมายให้ ดี เอส ไอ สั่งให้เจ้าหน้าที่ทั้งห้าคนที่ถูกออกหมายจับออกจากราชการไว้ก่อนแต่อธิบดีไตรยฤทธิ์ขณะนั้นก็ไม่ได้ดำเนินการแต่อย่างใดขณะที่ประเด็นเรื่องครหาแต่งตั้งคนใกล้ตัวโดยให้ตั้งกรรมการสอบไตรยฤทธิ์ก็รับปากแต่ก็ไม่ดำเนินการเช่นกันเมื่ออธิบดีไม่ยอมทำตามคำสั่งรัฐมนตรีสมศักดิ์จึงต้องสั่งย้ายโดยมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่าที่อธิบดีทำบ้าใบไม่หือไม่อือกับคำสั่งของสมศักดิ์ก่อนนี้ก็เพราะกลุ่มเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ที่ถูกออกหมายจับได้บอกกับคนใกล้ชิดว่าถ้าพวกเขาถูกให้ออกจากราชการจะแฉเรื่องราวทั้งหมดซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นกลุ่มความลับอะไรของใครไว้อย่างไรแต่เชื่อกันว่าเป็นความลับที่ไตรยฤทธิ์เองก็รู้ดีไม่เช่นนั้นการต่อรองก็คงจะเป็นผลและลงเอยด้วยการยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำเสียเองงานนี้เข้าทำนองยอมตายก็ไม่ปริปากแต่ก็มีบางกระแสในกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เห็นอกเห็นใจไตรยฤทธิ์มองว่าอาจจะถูกวางยาเพราะโดยพื้นฐานของเขามาจากหมอความรู้ความเข้าใจ ในบทกฎหมายไม่เท่าทันคนในกรมที่เขี้ยวลากดินที่รู้ช่ำชองกฎหมายประกอบกับการเมืองภายใน ดี เอส ไอ ก็รุนแรงแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมาตั้งแต่ก่อตั้งองค์กรแล้วคนที่เป็นเบอร์หนึ่งถ้าไม่เก๋าเกมก็อยู่ยากฟังว่ากรณีที่เกิดขึ้นในกรมครั้งนี้บั่นทอนจิตใจข้าราชการดีๆที่ตั้งใจทำงานอย่างมากถึงกับในไลน์กลุ่มรวมพลคนรัก ดี เอส ไอ ได้นัดหมายในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ข้าราชการลูกจ้างกรมสอบสวนคดีพิเศษสวมเสื้อเหลืองมาทำงานเพื่อแสดงจุดยืนให้เห็นถึงการไม่ยอมรับกับการทุจริตของผู้บริหารและพวกพ้องจากเหตุการณ์นี้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ ดี เอส ไอ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นหรือเลวร้ายลงนี่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป สืบจากข่าวรายงาน